สอนการใช้งาน EZON นะครับ อันแรกนะครับก็คือไอ้ปุ่มนี้จะเป็นไฟนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้นะ เป็นไฟแบบสีเขียวๆขึ้นมานะครับ เห็นไหมจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็การปรับเวลานะครับ ไอ้โหมดตัวนี้มันจะปรับได้นะว่าเป็นหน้าจอแบบไหนนะแล้วกดตามนี้นะครับ อันนี้แสดงวันที่วันด้วย อันนี้แสดงเป็นวินาทีเนาะ ถ้ากดค้างนะครับ ปุ๊บมันก็จะเป็น time date ให้เราตั้งขึ้นไปนะครับ กดบวกนี่คือเลื่อนขึ้นนะ กด alarm นี่ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็ simple มากๆ time date นะครับ อย่างตอนนี้เวลาเท่าไหร่เราก็ว่าไปนะ กดตัวนี้ก็คือบวกขึ้นไปเนาะ แล้วแต่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบ AM PM นะ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็น PM อยู่เนาะ ก็แล้วแต่สมมติตอนนี้ เป็นบ่าย 2ตัวนี้เราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ก็เลื่อนเป็นนาทีเนาะ